ชาวเน็ตฮือฮาบอกเป็นเสียงเดียวกัน แล้วก็ตกใจในศักยภาพของทางคุณพ่อนัทพ่อแท้ๆของน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ค่ะพี่น้อง ซื้อเอินมายังหลัก เชื้อไม่ทิ้งแถวเหรอหรือยังไง ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น โอ้เป็นครั้งแรกที่ได้ยินแล้วก็เป็นการร้องสด ร้องเพลงของลูกสาวนั่นเองค่ะพี่น้องใจเสาะบนเกาะนาคีทางพ่อนัทนะคะได้มีการอัพลงทาง Facebook ส่วนตัวของตนเองนะคะ น่าจะ Facebook เนี่ยค่ะพี่น้อง Facebook ยืนอยู่เนี่ยค่ะพี่น้อง แล้วก็ได้มีการอัดคลิปคลิปนี้ แล้วก็ใส่แคปชั่นบอกว่าขออนุญาตร้องเพลงคนดังในเด้อครับนะคะสำหรับท่อนนี้นะคะ ขออนุญาตบ่เปิดให้ฟังหลายๆคนอาจจะได้ฟังแล้วไผบ่ได้ฟังสาอยากฟังคลิปเต็มๆนะคะ ประมาณ 30 วิเท่านั้นนะคะ เข้าไปได้ทาง Facebook นะคะ ถ้าอ่านไม่ผิดเนาะชานัท ชานัทนะคะ เป็นเฟซบุ๊กของชานัทประมาณนี้ค่ะพี่น้องนะของทางพ่อน้องอายสกุณพรนั่นเองได้มีการโพสต์คลิปนี้ไว้นะคะ เป็นว่าเป็นการขอร้องเพลงคนดังได้ไหมคุณมาสิคะพี่น้อง และการเล่นตอนนี้ก็เกือบแสนครั้งแล้ว พ่อทางคุณพ่อนัทนะคะได้มีการโพสต์นี้ออกไปก็มีคนแชร์เข้าไปตามกลุ่มเยอะแยะมากมาย ได้ฟังเสียง บอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะพี่น้องบอกว่า ไม่แปลกใจเลยทำไมอ๊ะอายสกุณาภรณ์ถึงมีศักยภาพ มีพรสวรรค์ในการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กขนาดนี้ เพราะว่าคุณพ่อร้องเพราะมากๆ คุณพ่อร้องเพลงเพราะมากขนาดเป็นเสียงสดนะคะ บอกเป็นเสียงเดียวกันเมิดอ่อยต่อยพี่น้อง เนี่ยสองคอมเมนต์ก็ยังพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่า ลูกสาวเก่งได้พ่อนี่เองอีหลาเสียงดีได้พ่อได้หนีคุณว่าสิคะพี่น้อง พ่อนัทร้องเพลง ดังของลูกสาวมนมนค่ะพ่ออาอายเสียงดีได้พ่อนัทค่ะ ได้หน้าตาและเสียงดีจากพ่อแท้ๆอาอายเหมือนย่าด้วยนะคะ รักพ่อรักย่ามากๆนะจ๊ะ หน้าตาพ่อก็ดีเช่นเดียวกัน เสียงก็เพราะเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะอาอายได้มาเต็มๆเลยสำหรับเชื้อจากพ่อ เพราะมากค่ะ ร้องเพลงลูกสาวเพราะด้วยนะคะ ร้องเพลงคืออาอายลูกสาวเสียงเพราะเหมือนน้องอาอายเลย เก่งได้พ่อนี่เอง พ่อเสียงดีมากค่ะ เพราะพ่อไม่ค่อยร้องเพลงให้เราฟังนะ แต่ติดตามมาก็น่าจะเห็นครั้งแรกไหม พ่อนัทเสียงดีมากๆจ้าลูกสาวเก่งเหมือนพ่อเลย พ่อนัทดีใจแทนพ่อจ๋าลูกจ๋านะคะ ที่เห็นลูกสาวมีความสุขขึ้นมาสิคะพี่น้องเสียงดีร้องม่วนมากคือลูกสาวเลยร้อยทั้งร้อยของคอมเมนต์นะคะ ไปในทางเดียวกันบอกว่าหน้าตาก็ดีได้พ่อ เสียงอายก็ดีได้พ่อเช่นเดียวกันนะคะ โอ้ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเชื้อไม่ทิ้งแถวจริง ๆสำหรับพ่อนัทร้องเพลงใจสอบบนเกาะนาคีของอีหลานะร้องเพลงคนดังลูกสาวคนเก่งของพ่อนัทเพราะมากค่ะ ว่าแล้วลูกสาวเสียงดีเหมือนใครเหมือนพ่อนี่เองเพราะบางคนบอกว่าโอ้เด็กน้อยน่ะเพิ่งเกิดมาอายุ10ต้นๆเองปะโทคือร้องเพลงม่วนแท้ปะได้แท้ไม่เชื่อราศีครับพี่น้องเรื่องแบบนี้มันกับ ความสามารถเฮานำแล้วก็มันมาจากเชื้อเฮานำนั่นแหละค่ะพี่น้องคือ สมัยนี้เนาะลูกหมอลงหมอลำลูกนักร้องออกมาเสียงดีคือพ่อคือแม่ก็หลายเด้พี่น้อง เนี่ยพ่อนัทก็ถึงไม่ได้เป็นอาชีพหมอลำไม่ได้เป็นอาชีพนักร้องนะคะถึงจะเป็นพ่อค้าขายกะลงกะลัดก็ตามแต่ว่าเสียงของเพิ่นศักยภาพในเสียงของเพิ่นก็ดีมากๆนะคะคนแชร์ไปมากกว่า69คนนะคะคนกดไลค์โอ้ 2-3 พันคน ต้องบอกเลยว่าอึ้งอีหลีเนี่ยก็อึ้งคือกันสำหรับศักยภาพนะคะคนแชร์เข้าไป FC อีหลานะคะแชร์เข้าไปที่บ้านฮักบอสน้อย FC เด็กมหัศจรรย์อ๊ะอายบ้านฮักบอสอ๊ะอายแชร์เข้าไปเยอะมากๆนะคะ FC แต่ละคนแชร์เข้าไปในบ้านฮักสาวเนยก็ได้มีโอกาสไปเห็นในบ้านฮักคือกันเห็นแล้วก็ต้องเอามาเว้าแล้วค่ะพี่น้องเพราะว่า เสียงดีอีหลีแล้วตกใจกับศักยภาพมากๆสำหรับเรื่องนี้เพราะว่าช่วงนี้นะคะทางพ่อนัทเองก็ได้มีการโพสต์อยู่บ่อยๆนะคะเนี่ยโพสต์อันนี้ก็เห็นว่าโพสต์รูปนะคะสมัยอยู่กับน้องอายสกุณาพรสำหรับรูปนี้นะคะเป็นรูปอีหลาน้อยนั่นเองค่ะ โพสต์ถึงลูกอยู่บ่อยๆนะคะเพราะว่า แสดงความน่ารักให้กับ FC ไม่ว่าจะเป็นการ แชร์คลิปแชร์วิดีโอเกี่ยวกับลูกเข้ามาทาง Facebook ตนเอง ล่าสุดก่อนหน้านี้ก็เห็นแชร์น้องอายสกุณาพรนะคะที่ได้มีการโพสต์บอกว่าไม่เคยน้อยใจนะคะบ่เคยแบบโกรธพ่อแม่ที่เกิดมาจนนะคะแล้วพ่อก็ไปแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจน้อง ยังติดตามน้องอายอยู่ห่างๆนะคะบ่ว่าสิอยู่ไสกะช่างยังคอยดูการเติบโตของลูกสาวคนนี้อยู่เรื่อยๆแล้วก็โชคดีมากๆที่อายสกุณาพรเนี่ย ได้พ่อบุญธรรมอย่างเช่นพ่อจ๋านกพงศกรไปอุปการะไป เขาเอิ้นว่าไปค้ำชูสู่แนวเฮ็ดให้ชีวิตดีขึ้นพอแท้ๆนะคะเพิ่นอาจจะมีเหตุผลส่วนตัวของเพิ่นต่างๆนานาเฮาก็บ่ทราบนำเพิ่นแต่ว่าสุดท้ายก็ยังคอยดูลูกอยู่ห่างๆนะคะพี่น้องจั่งใดก็ฝากไว้นำแล้วก็สำหรับอาอายก็เป็นเด็กที่น่ารักมากๆร้องเพลงกับม่วนค่ะก่อน สิไปจบเนาะก็สิจบจากประเด็นนี้นะคะประเด็นที่ว่าพ่อนัทก็คือร้องเพลงอายสกุณาพรได้เพราะมากๆก็คือขอฝากสำหรับผลงานเพลงของอายสกุณาพรนะคะใน วันที่15กันยายนที่จะถึงนี้เป็นผลงานเพลง เพลงที่3นะคะน่าจะเป็นเพลงที่3ของน้องอายสกุณาพรนะคะเพลงแรกกับหลายอย่างงามบอใจสองบุญกรนาคีแล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงเอิ่นขวัญให้อายจากปลายปากกาอาจารย์บิ๊กภูมารินเช่นเดียวกันนะคะเตรียมติดหนึ่งในมาแรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต้องไปดูนะคะว่าผลงานจะออกมายังไงแนวเพลงเป็นแนวเพลงช้านะคะต้องดูว่า MV จะเตรียมถ่ายในอีกไม่กี่วันนี้เสียงอัดไปแล้วในวันที่31สิงหาคมที่ผ่านมานะคะกับเห็นได้ยินเสียงบางช่วงบางตอนแล้วก็ถือว่าเพราะมากๆถ้าเอาไปออกมาเป็นเพลงนะคะก็ต้องเพราะแน่นอนสำหรับเพลงเอิ่นขวัญให้อายจากปลายปากกาอาจารย์บิ๊กภูมารินแล้วก็ ส่งความสุขด้วยน้ำเสียงของน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ของเรานั่นเองนะคะ ผ่านทางค่ายเพลงเป็นหนึ่งที่หลายๆ คนรอคอยนะคะ ที่จะปั่นวิวกันรัวๆ นะคะ สำหรับผลงานเพลงนี้ จั่งใดก็ฝากไว้นำ ถ้าไปโคเวอร์กันหลายๆ ค่ะ เพราะว่าทางค่ายเพลงน่าจะทำคาราโอเกะออกมา เช่นเดียวกันกับทางใจสอบบนเกาะนาคี ใจสอบบนเกาะนาคีเฮ็ดเป็นคาราโอเกะออกมาคือกัน ตอนนี้คนก็เข้าไปร้องมากกว่า 80,000 คนแล้ว เพลงนี้อาจจะเฮ็ดคาราโอเกะออกมาเช่นเดียวกัน ก็สามารถเข้าไปให้กำลังใจ แล้วก็เข้าไปชมนะคะ ติดตามทางค่ายเพลงเป็นหนึ่ง ผู้ใดทันได้ติดตามก็เข้าไปติดตามกันหลายๆ ค่ะพี่น้อง เพื่อที่จะคอยดูอัปเดตผลงานเพลงของคนในเสียงวิหค แล้วก็คอยดูทีเซอร์ ดูผลงานของน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์นะคะ โดยที่ไม่ต้องเข้าไปค้นหานะคะ มาไปกดกระดิ่งไว้นะคะพี่น้อง เพิ่นโพสต์อีหยังเฮาก็สิเห็นเป็นคนแรกเลยค่ะ จั่งใดก็ฝากไว้นำนะคะ สำหรับพ่อๆ แม่ๆ FC ที่คอยปั่นวิวอยู่ สุดท้ายนี่ก็มาฝากความน่ารักของทางคุณพ่อนัทนะคะ พ่อแท้ๆ ของน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็ต้องขออภัยนำค่ะ